คุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงพระเกจิชื่อดังในจังหวัดสุรินทร์นั้น หลายคนต้องถึงบางอ้อ เพราะชื่อของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนั้น เป็นที่รู้จักไปทั้งประเทศ ท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและบารมี มีจริยาวัตรที่งดงาม จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และวัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้นก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และล้วนแต่ทรงพุทธคุณครอบจักรวาล โดยวัตถุมงคลของท่านนั้น ได้รับการการันตีจากตัวท่านเองว่าดีจริง ใช้พุทธคุณได้จริง
วันนี้เราอยู่กับพี่ตั้ม พลายชุมพล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เริ่มต้นเลยนะผมผมไม่รู้จักท่านนะ
ครับ ครับ
มีรุ่นพี่ที่อยู่เบตงให้มาเขาอยู่เบตงเขายังดันด้นมากราบหลวงปู่ปีละสามครั้ง
ครับ
แล้วก็เลยให้ชานหมากมาพก พอได้ชานหมากมาชีวิตมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
พระพิฆเนศมหาปรารถนา
เพราะตอนธุดงค์ท่านบอกว่าอาจารย์ทวดเดินตามท่านสิบห้าปีเพื่อรักษาปกปักรักษาท่าน
อันนี้นี่นี่คือนี่คือรุ่นหนึ่ง
มี
รุ่นแรกครับอันนี้คือทำขึ้นมาเพื่อหาปัจจัยในการจัดงานหลวงปู่ในปีปีสองห้าหกหกเนี่ย
ฮะ
ครับ
ในงานงานเปลี่ยนจีวรให้ให้ใช่ครับให้เปิดจอง
อ๋อ อันนี้ใหม่ อ้าวเปิดจองได้แล้วครับนี่ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
แต่ว่าหมดไปแล้วครับ
อ้าว <laughs> ไม่ทัน
แต่ก็จะมีพระผงอยู่ครับมีพระผงให้ร่วมบุญอยู่วันเปลี่ยนจีวรหลวงปู่
ครับ ครับ
วันไหนยังไงพี่แฟนๆรายการตามเก็บอยู่
วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับเป็นวันเปลี่ยนจีวรหลวงปู่
ครับ ครับ เอาละครับ ท้ายนี้ก็ให้พี่ตั้มฝากนะฮะ มีเพจ มีสถานที่ติดต่อ ร้านอยู่ที่ไหนฮะ
ตั้ม พลายชุมพล FC
ครับ
เฟซบุ๊ก ตั้ม พลายชุมพล
ครับ
ครับ
ร้านอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับ
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สาม ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง
ครับ
โทร สอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยังไงก็เชิญชวนประชาชนผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมบุญด้วยการเช่าบูชา พระพิฆเนศบูชาครู รวมไปถึงวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆ เพื่อจะนำรายได้ไปสมทบทุน ในการจัดงานประจำปี และเปลี่ยนจีวรหลวงปู่หงษ์ในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปครับ และข่าวดีของงานในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีการแจกพระผงให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย สาธุ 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 และอนุโมทนาบุญกับคุณตั้มพลายชุมพล ที่ได้มาเป็นผู้ดำเนินการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะครับ